สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft กันผ่าน โอ บี เอส แต่ทุกคนอาจจะสงสัยไหมครับว่าผมเล่นเวอร์ชันอะไร ปกติผมจะเล่น Minecraft เวอร์ชันตอนนี้นะ หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง แต่ผมไปเจอ mod mod หนึ่งที่ทำให้ผมต้องย้อนกลับมาเล่น หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง Minecraft นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอะไรใช่ครับ WEBDISPLAYS <laughs> ผมไปโหลดมาแล้วนะฮะ ถ้าผมใน ทีลันเชอร์เนี่ย ผมไปโหลดสิ่งนี้มา ไม่มีไอรอนโกเลมด้วยเวอร์ชันนี้ โอเค มาดูกันนะฮะ
เวรกรรม
มันใช้ได้งานได้จริงๆเลย
ตามทัน กันในชาตินี้
เทพเจ้าใส่
ดูให้
เฮนะโมพุทธายะ
ใคร จะก่อกรรมทำเข็ญ
ผีเปรตอสุรกาย
โอ้โห
ผีเจ้าที่
มึงเชิญมาหมดเลยอ่ะ
ผีตายโหงจงมา
ผีเผลอเชิญมาหมดเลยอ่ะ
ล้อมตัว
มันใช้ได้จริงเนี่ย
เตรียมพบกับแบรนด์ดังลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน Shopee สิบ สิบ แบรนด์ดังปังเต็มสิบ
มันใช้ได้จริงเลยนะ
มาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของอิสราเอลหลังจากที่วันนี้ย่างเข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับของการเปิดศึกกันระหว่างกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่ยิงเรียกว่าเป็นขีปนา มาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับ
มาฟังเพลงนี้
Hello ก้าวไกล
เนี่ย ไล่กันคาทีวีก็ได้ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่นะ จะได้ไม่ต้องรบกวนหูรบกวนตา โอ้ my god โห อันนี้ไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะ มันใช้งานได้จริงๆ ของแท้ของ เผือกอะไรมึง <laughs> เรียบร้อยหมอองเข้าพักอีกพักหนึ่งใช่ไหม
พวกคุณก็รู้ดีว่าคืออะไร ความชัดเจนของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง
ตรงนี้ถ้าจะพิมพ์เป็นคีย์บอร์ดเปล่าๆไม่ได้แล้วกดไปที่คีย์บอร์ด อืม เดี๋ยวดูจะพิมพ์ว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปผมขอลองเลยเลย เอามันทำได้แค่อย่างนี้อย่างเดียว คลิปของผมเลย คลิปของผมที่ออกบนเวทีเหล่านี้ภาพจริงๆ ดูช็อตนี้ดูช็อต ว้าว ไปดูช็อตล่าสุด
ได้อะไรกินอะไรต้องกินให้หมดนะ
ลงหลังเลย
โอ้ no
เนี่ยลงหลังเลยเนี่ย
ลูกพี่ที่สองคุณเลือกก่อนเลย
เฮ้งั้นผมเลือกคุณอันนี้ วิโรจน์ก้าวไกล
เฮ้หมูตุ๋นสั่ง ได้อะไรกินอะไรต้องกินให้หมดนะ
อ่ะ มีอีกเหรอ โอ้ ดีเลย
ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ของจริงไร้การตัดต่อ
ท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่
เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่า
ข้างหน้า
ทำไมเปิดแต่ YouTube ก็ผมชอบดู YouTube ผมก็ต้องเปิด YouTube สิ
ถามว่ามันไกล
หยอก จริงๆเราสามารถเปลี่ยนเว็บได้นะฮะ เดี๋ยวหาดูกัน สมมุติจะเปิดวิกิพีเดียใช่ไหม เปลี่ยนเว็บ
Hello ก้าวไกล
ตื่นแต่เช้าไปกาก้าวไกล ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม บอกใครใครไปกาก้าวไกล เพราะโดนทุกเม็ด
เนี่ยเราสามารถข้ามมาที่วิกิได้ อะไรพวกนี้ เดี๋ยวดูกัน มีเว็บอะไรอีกไหม Pinterest ได้หมด ผมมีหลายเว็บเลยนะที่เซฟเอาไว้ เปลี่ยนเว็บ เปลี่ยนเว็บก่อนนะฮะ เป็นเว็บนี้ก็ได้ เว็บนี้ นี่คือเราสามารถเรียนภูมิศาสตร์ได้จากนี้เลย เพราะมันมีแผนที่ ผมชอบแผนที่ตรงนี้มาก กราฟิกเขาทำออกมาดีจริงนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ใช่สลิมแต่ว่า เอฟเฟกต์เขาดี ดีจริงๆ นะครับ อืม ผมชอบตรงนี้มากที่สุดแล้วของเว็บไซต์ เว็บตั้งแต่สองห้าหกสองอ่ะ อืม ประมาณ สี่ปีได้แล้วครับ อ่ะสมมติตรงนี้คือกรุงเทพ นี่พัทยา อ่ะสมมติเรียนภูมิศาสตร์อย่างนี้ แต่เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เอาใหม่ เดี๋ยวเปิดเว็บตรงนี้ใหม่นะฮะ อ่ะ นี่คือทิศเหนือนะนักเรียน คือมันไม่ได้มีแค่สี่ทิศอะ คือมีครบทั้งแปดทิศเลยนะฮะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเว็บกันว่า เปิดเว็บอะไร เว็บดูอนิเมะไหม น่าสนใจ แล้วเราจะดูได้จริงๆไหม แต่ผมไม่กล้าเปิดเพราะว่ามันจะละเมิดลิขสิทธิ์แน่ๆดูเว็บนี้ก็เปิดได้ สุดยอดไหมล่ะ เดี๋ยวดู TikTok ดิ TikTok ขอลองดู TikTok นะฮะ อ่า เดี๋ยวเลื่อนดูหนังให้เลย ดูซิว่ามีหนังอะไร เดี๋ยวติดเรทนี่เลย เยอะชิบหาย เปลี่ยนอันเถอะ เฮ้ย ลบไม่ได้ เปลี่ยนเป็นติ๊ก อุ้ยเปิด TikTok ได้หรือไม่ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวไม่ได้ครับ TikTok ไม่ได้แล้ว ไม่นะ TikTok ไม่งั้นเราเปลี่ยนเป็น YouTube นี่มันจะเล่นได้เหมือนเดิมไหม
ทุกคนเคยมีของกินอะไรที่
งั้นไปคลิปนี้แล้วกัน ผมไม่รู้แล้ว ขอโทษพี่ ที เอส War ด้วย
ทุกคนเคยมีของกินอะไรที่เกลียดมากๆป่ะแบบ
อ่า YouTube มันก็ได้เหมือนเดิมแล้วทำไม TikTok มันดูไม่ได้ครับ โอตะตัวปลอมเขาคือใคร นี่อัดมากี่นาทีแล้ว
Ford Expo โปรโมชั่นแรง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่เกรงใจใคร จองเลยที่เว็บไซต์ Ford หรือโชว์รูมทั่วประเทศ
โหดุดันกว่านี้
เซอร์ไพรส์ส่วนอยู่กับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาลสูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
คลิปนี้ผมจะพาไปกินแหลกบนเครื่องบิน Business Class เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเมื่อเดือนก่อนผมได้มีโอกาสนั่งเครื่องบินไปไปมามาญี่ปุ่นอยู่บ่อยครั้ง ผมก็เลยถ่ายเก็บมาให้ดูครับว่าแต่ละสายการบินเป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ Reaction ใน Minecraft ผมทำแบบนี้ได้เลย ทำเป็นโรงหนังได้เลยนะเนี่ย พูดแล้วก็ทำนะ พูดแล้วทำ โอ้แม่งกลายเป็นหนังกลางแปลงไปแล้ว นี่ผมทำเป็นเวทีปราศัยเลยดีไหมเนี่ย หรือว่าเวที ผมรู้แล้วเราจะทำเวทีหมอลำ เจเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เจ ไอ้เจกดคลิปอยู่ เจเอามาตรงนี้ อ่ะจบแล้ว